แมวอ้วนตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดา มันเป็นแมวป่าที่น่ารักมากๆ แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่ารูปร่างของมันเป็นภาพลวงตา ความจริงแล้วเจ้าพาลัสมันไม่ได้ตัวใหญ่และอ้วนอย่างที่เห็น มันมีขนาดพอๆกับแมวบ้านทั่วไปเท่านั้นเอง นอกจากนี้แมวพอลัสยังเป็นหนึ่งในแมวป่าที่ไม่สามารถทำให้เชื่องได้ แม้มันจะดูต๊องๆ แต่มันก็ก้าวร้าว ขี้ระแวง เขี้ยวยาว แน่นอนว่ามันไม่กินอาหารเม็ดหรืออาหารกระป๋อง มันจะกินเฉพาะเนื้อสดเท่านั้น และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับแมวพอลัส ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ แมวพอลัสคืออะไร แมวพอลัสมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าโอโตโคโลบัสมานูน มันเป็นแมวชนิดเดียวที่อยู่ในสกุลโอโตโลโคบัส แม้จะดูตัวใหญ่แต่มันจัดเป็นแมวป่าขนาดเล็ก แมวพอลัสได้รับการอธิบายเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2319 โดยปีเตอร์ไซมอนพอลัส นักธรรมชาติวิทยาชาวเยอรมัน มันเป็นแมวที่ถูกพบแถวๆทะเลสาบไบคาน ซึ่งเป็นทะเลสาบที่เก่าแก่และลึกที่สุดในโลก และน้ำจืด 20% ของโลกก็ถูกกักเก็บไว้ในทะเลสาบแห่งนี้ แมวพอลัสมีขนาดใกล้เคียงกับแมวบ้านตัวโต มีความยาว 46-65 เซนติเมตร หางยาว 21-31 เซนติเมตร หนักประมาณ 2.5-4.5 กิโลกรัม แต่เพราะมันเป็นแมวที่มีขนหนาและแน่นมากๆ จึงทำให้ดูมีขนาดใหญ่กว่าความเป็นจริงมาก ขนของแมวชนิดนี้จะออกสีเหลืองเทาสลับกับแถบแนวตั้งสีดำ มันคือแมวที่มีขนหนาแน่นที่สุดในแมวสายพันธุ์ดั้งเดิม หรืออาจจะกับแมวทุกชนิดบนโลกนอกจากนี้แมวพอลัสยังเป็นแมวที่มีดวงตาแปลกกว่าแมวส่วนใหญ่ ซึ่งหากมองไปที่ดวงตาของแมวทั่วไป หากรูม่านตาหดลงจะเห็นเป็นเส้นแนวตั้ง แต่พอลัสจะมีดวงตาคล้ายกับมนุษย์ นั่นคือรูม่านตาจะเป็นวงกลมแม้จะหดตัว บางทีหดลงมากๆ รูม่านตาก็เกือบจะกลายเป็นจุดเลยก็มี และก็อย่างที่บอกเอาไว้ แมวชนิดนี้มีขนยาวและหนาแน่นที่สุดในแมวสายพันธุ์ดั้งเดิม โดยขนของแมวพอลัสจะทั้งหนาและยาว ขนพวกนี้ทำให้แมวตัวผอมๆกลายเป็นแมวอ้วนเหมือนลูกชิ้นได้เลย โดยขนจะยาวเป็น2เท่าจากปกติบริเวณท้องและหาง เนื่องจากถิ่นอาศัยของพวกมันเป็นเขตหนาวเย็นตลอดทั้งปี แมวพอลัสมีฤดูผสมพันธุ์ที่สั้นมาก แมวพอลัสเป็นแมวที่มีฤดูผสมพันธุ์ที่สั้นมากๆ อย่างมากก็2วัน หรือก็คือแมวตัวเมียจะติดสัดเพียง 26-42 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือว่าสั้นกว่าแมวส่วนใหญ่ โดยการผสมพันธุ์จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม และเพราะแมวชนิดนี้ค่อนข้างจะสันโดษ พวกมันมักจะอยู่ห่างไกลกัน จึงต้องอาศัยโชคมากหน่อยเพื่อจะได้ทันช่วงผสมพันธุ์ เมื่อผสมเรียบร้อย แมวตัวเมียจะให้กำเนิดลูก 2-6 ตัว ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม และเมื่อลูกแมวอายุได้ 4 เดือน มันจะเริ่มล่าสัตว์กับแม่ของมัน และจะโตเป็นวัยผู้ใหญ่ภายใน 6 เดือน จากนั้นมันจะพร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ 10-11 เดือน พวกมันเป็นนักล่าซุ่มโจมตี หลายคนอาจคิดว่ามันเป็นแมวที่ล่าเหยื่อคล้ายกับแมวทั่วไป แต่ด้วยความที่เป็นแมวพอลัส ทั้งอ้วนและกลม แม้มันจะอ้วนเพราะขนก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าวิธีการล่าของมันจะสอดคล้องกับรูปร่างที่เห็นภายนอก นั่นคือมันจะไม่ใช้ความว่องไวของแมว แต่ถึงมันอยากใช้แต่ก็คงใช้ไม่ได้ เพราะมันเป็นนักวิ่งที่น่าสงสาร มันวิ่งช้าหลบหลีกก็ไม่เก่ง ด้วยเหตุนี้มันจึงใช้วิธีหลบซ่อนตามจุดอับต่างๆ และบางทีมันก็นอนหมอบรอเหยื่อที่ปากทางเข้าออกของสัตว์อื่น อาหารของมันเป็นพวกสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก นก ถ้าไม่มีอะไรกินมันก็กินแมลงได้เช่นกัน แมวพอลัสอาศัยอยู่ที่ไหน แมวพอลัสเป็นแมวที่อาศัยอยู่ในเขตที่หนาวเย็น มีการกระจายพันธุ์เป็นวงกว้างมาก พวกมันอยู่ตั้งแต่เขตคอเคซัส ซึ่งเป็นภูมิภาคที่อยู่ระหว่างทะเลดำและทะเลแคสเปียน ไปจนถึงเอเชียกลาง มองโกเลีย รวมถึงพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลเป็นพันๆเมตรอย่างเทือกเขาหิมาลัยก็พบแมวชนิดนี้ได้เช่นกัน มันเป็นแมวที่ชอบอยู่ตามพุ่มไม้และทุ่งหญ้า บนภูเขา โขดหิน พื้นที่ลาดหินกรวด และหุบเหวในบริเวณที่มีหิมะปกคลุมอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงจะบอกว่ามีพวกมันอาศัยอยู่ แต่ก็ใช่ว่าจะได้เจอแมวชนิดนี้ได้ง่ายๆ เพราะถิ่นอาศัยของพวกมันกว้างใหญ่มาก และยังเป็นแมวที่ขี้ระแวงมากๆ จนเกือบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใกล้มัน และในตอนนี้องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ IUCN ได้จัดให้เจ้าแมวพอลัสเกือบอยู่ในข่ายเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ และสุดท้ายหลายคนก็น่าจะสงสัยกันว่าแมวชนิดนี้เลี้ยงเป็นแมวบ้านได้หรือไม่ คงต้องบอกว่าไม่ได้ อย่างน้อยก็เป็นในตอนนี้ และถึงจะไม่คิดเรื่องที่มันติดพรบหรือไม่ แต่ด้วยนิสัยใจคอของแมวพอลัส มันเป็นแมวที่ไม่เคยเป็นมิตรกับใคร แม้แต่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ที่คอยให้อาหารพวกมันมานาน ก็ยังต้องระมัดระวังเมื่อต้องเข้าใกล้แมวพอลัสที่โตเต็มวัย แน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งในแมวที่ผู้คนอยากเลี้ยงมากที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เคยมีใครเลี้ยงแมวชนิดนี้เป็นสัตว์เลี้ยงได้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องพอลัสเจ้าเหมียวตัวร้าย สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย